ศาลา13เขตแดนหลอน เรื่องนี้ เกี่ยวกับแนวเขตของที่ดิน ที่มักจะมีเสาหมุด ปักเป็นหลักเอาไว้ ว่าที่ดินของใครสิ้นสุดตรงไหน และเป็นอาณาเขตที่รังวัด จัดทำเป็นโฉนดขึ้นมา แต่ก็ยังมีการล่วงล้ำเข้าพื้นที่ของบุคคลอื่น เกิดขึ้นได้อยู่ดีนั่นแหละครับ เนื่องจากด้วยนิสัยความโลภส่วนตัวของคนบางคน แล้วที่อยากได้ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเอง จึงเป็นที่มาที่ทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น และอาจจะต้องเจอกับเรื่องเลวร้าย เป็นเหตุนำมาซึ่งความสูญเสีย แม่ของเอิงเองเป็นน้องสาวของลุงผันและลุงผวน ซึ่งพี่ชายทั้งสองของแม่เอิง มักจะทะเลาะกันเกี่ยวกับแนวแบ่งเขตที่ดิน ซึ่งเป็นที่ติดกันอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ลูกๆทั้งสองบ้าน พลอยขัดแย้งไม่ค่อยลงรอยกันไปด้วย เนื่องจากลุงผัน แกมักจะแอบย้ายหลักหมุดเสาเขตเข้าไปในที่ของลุงผวน และลุงผันแก ยังปลูกต้นไม้ ปักเสาไฟฟ้าล้ำเข้าไปในที่ของลุงผวน จนมันขวางกั้นทางเข้าบ้านของลุงผวน ค่อยๆคับแคบลงเรื่อยๆแรกๆลุงผวนแกนิ่งเงียบปล่อยวางเฉย เพราะแกคิดว่าลุงผัน ก็เป็นน้องชายพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน และยังคงคิดว่าเป็นคนในครอบครัว แต่ดูเหมือนว่าลุงผันแกกลับไม่คิดเช่นนั้น เพราะครั้งล่าสุดลุงผันแก สั่งเสาปูนคอนกรีตมาปักเป็นรั้วกั้นเขตแดนขึ้น ดูเหมือนว่าเสารั้วของลุงผัน จะล่วงล้ำเข้าไปในที่ของลุงผวน จนทางเข้าออกบ้านของลุงผวนแก่ มันก็เริ่มคับแคบลง จนรถยนต์ลูกๆของลุงผวนแกไม่สามารถเข้าออกได้อีก เมื่อลุงผวนแกเดือดร้อนเพราะการกระทำของผู้เป็นน้องชาย ที่มักจะเริ่มเอาเปรียบกันจนเกินไป ลุงผวนแกจึงเรียกลุงผัน ออกมาเพื่อพูดคุยกัน และเจรจาตกลงกันดีๆไอ้ผัน ไอ้ผันเอ้ย แกอยู่ในบ้านหรือเปล่า ช่วยออกมาหน่อยสิ เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะ ลุงผวนแกตะโกนเรียกลุงผัน ซึ่งตอนนั้นเอิงกับแม่กำลังช่วยกันรดน้ำแปลงผัก ทำให้พลอยได้ยินเสียงของลุงผวนไปด้วย เพราะบ้านเอิงก็อยู่ติดๆกันกับบ้านของลุงทั้งสอง ตามที่ตาได้แบ่งสรรปันส่วน ที่ดินให้กับแม่ของเอิงอีกด้วยคน เสียงเรียกของผวน ทำให้เอิงกับแม่ เห็นลุงผันแกออกจากบ้าน แล้วเดินไปหยุดตรงริมเสาคอนกรีตรั้ว ที่แกเพิ่งจะปักมันไว้เป็นระยะ แต่ยังไม่ได้เอาลวดหนามที่แกสั่งมาด้วย ขึงขึ้นระหว่างเสาแต่ละต้น มีธุระอะไรหรือเปล่าพี่ผวน มีเรื่องอะไร ก็รีบๆพูดมาสิ เพราะอีกเดี๋ยว ฉันจะต้องไปตัดหญ้าในสวนอีก ก็เสาของแกไงไอ้ผัน พี่ว่าแกทำเกินไปหรือเปล่า แกปักมันเข้ามา จนรถยนต์ของเด็กๆเข้าออกทางบ้านของพี่ไม่ได้แล้วนะ เกินไปอะไรล่ะพี่ผวน ฉันก็ปักเสาตามหมุด ในส่วนที่เป็นที่ของฉันไง ที่ของแกเลยผัน ใช่ที่แกขยับเสาหมุดเข้ามาไม่ใช่เหรอ ตกลงนี่พี่ผวน จะหาเรื่องกันใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนะ เราไม่ต้องมาคุยกันอีก แกจะเอาอย่างนั้นก็ได้นะ แต่พี่จะให้รังวัดเขาเข้ามาดูสิว่า ใครมันทำเกินไปกันแน่ ก็แล้วแต่พี่เลย แต่ต่อไปเนี้ย พี่ไม่ต้องมานับฉันว่าเป็นน้องของพี่อีก เพราะฉันจะคิดซะว่า ฉันไม่เคยมีพี่ชายอย่างพี่เช่นกัน แม่ถึงกับชะงักจากการรดน้ำแปลงผัก ที่มือกำลังถือบัวรดน้ำอยู่ เมื่อแม่ได้ยินเสียงลุงผันพูดกับลุงผวนเช่นนั้น แล้วแม่ก็หันมาหาที่เอิง พร้อมกับส่ายหน้าไปมา เหมือนรู้สึกเบื่อหน่ายกับการกระทำของลุงผันเต็มที่ พอลุงผันแกทำแบบเดียวกันนี้ กับเสาหมุดปักเขตของบ้านแม่เอิงเช่นกัน ต่อมาหลังจากวันนั้นอีกวัน ลุงผวนแกก็ไปจ้างเจ้าหน้าที่รังวัด เข้ามาวัดโฉนดที่ดินกันใหม่ โดยยึดเอาตามโฉนดเดิม ที่ตาได้แบ่งกันไว้ก่อนตาย ปรากฏว่าที่ลุงผัน ได้เกินมาในพื้นที่ของลุงผวน กับแม่กว้างถึง2 เมตรกว่าๆด้วยกัน และตามแนวเขตความยาวก็เกือบ100 เมตร ลุงผันแกล้ำเข้าไปในที่ของลุงผวนยังไม่พอ และยังปรากฏว่าลุงผัน แกล้ำที่ของแม่เอิงมาอีกด้วย ด้วยความกว้าง2 เมตรกว่าๆและระยะยาวอีกเกือบ100 เมตรเช่นเดียวกันกับที่ของลุงผวน เมื่อความจริงปรากฏขึ้นเช่นนั้น ทำให้ลุงผันแกขุ่นเคืองโกรธแค้นลุงผวนกับแม่ยิ่งหนัก โดยที่แกไม่ยอมรับฟังเหตุผลใดๆอีกเลย และวันถัดมาลุงผัน แกย้ายเสาคอนกรีตกลับไปตามรังวัดกำหนดให้ ในขณะที่แกขึงลวดหนามกั้นเขต แกก็พูดเสียงดังให้ทุกๆคนได้ยินพร้อมกันว่า ใครอย่าเดินมาเหยียบเข้ามาในที่ของกูแล้วกัน ไม่งั้น กูจะฟันให้ขาขาดเลยคอยดู นับตั้งแต่วันนั้นมา ลุงผวนกับลูกๆของแกและแม่ของเอิง ก็ไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปในพื้นที่ของลุงผันแกอีกเลย ในคืนเดือนมืด เสียงเจ้าหมาดำของลุงผวน มันเห่าเสียงดังขึ้น ซึ่งช่วงเวลาเลยเที่ยงคืนกว่าๆตัวเอิงเองลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำเสียงเขาเจ้าดำ มันเห่าดังกระชั้นชิด ทำให้เอิงรู้สึกสงสัย เพราะมีเสียงคล้ายคนกำลังขุดอะไรบางอย่าง ดังมาจากทางที่เจ้าดำมันเห่าอยู่ เสียงเจ้าดำมันเห่าพร้อมวัตถุบางอย่าง ขุดลงบนพื้นดิน ที่กระทบกับไม้และก้อนหินกรวดกอดทำให้เอิงเธอรู้สึกสงสัยเคยอยากรู้ เธอจึงเอามือค่อยๆแง้มม่านหน้าต่าง มองผ่านบานกระจกใส ตรงไปยังที่มาของเสียง ภายในความมืด เอิงเธอก็เห็นเงาตะคุ่มของใครบางคน กำลังขุดอยู่ใต้รั้วลวดหนามของลุงผัน ซึ่งใกล้กับบริเวณทางเข้าบ้านของลุงผวน เมื่อเอิงเธอเห็นเช่นนั้น เธอก็ส่งเสียงเรียกแม่เบาๆแม่ แม่ แม่ลุกขึ้นมาดูหน่อยสิ ไม่รู้มีเงาของใคร มาขุดอยู่ตรงรั้วใกล้ทางเข้าบ้านลุงผวนแก เจ้าดำมันเลยส่งเสียงเห่าดัง จนเอิงหนวกหูนอนไม่หลับไงแม่ เมื่อแม่ได้ยินเช่นนั้น แม่ก็ออกมาดูตรงหน้าต่าง ที่เอิงกำลังดูอยู่ แล้วแม่ก็พูดว่า จะเป็นใครไปได้อีกล่ะ นั่นมันลุงผันแกนั่นแหละ และลุงผันแก จะมาขุดอะไรเอาตอนนี้ล่ะแม่ ก็คงจะปลูกต้นอะไรสักอย่างละมั้ง แม่เห็นแกขนของมาเตรียมไว้ตั้งแต่เย็นแล้วแหละ แล้วทำไมลุงผันแก ไม่ไปปลูกตอนกลางวันล่ะแม่ แกจะมาปลูกอะไรตอนดึกๆดื่นๆป่านนี้ ก็คงไม่อยากพบหน้าใครละมั้ง เมื่อแม่พูดจบ เราทั้งสองก็ต่างแยกย้ายกันไปนอน ตื่นเช้ามาเอิง ช่วยแม่รดน้ำแปลงผัก ก็หันไปมองที่มาของต้นเสียงเมื่อคืน ก็ปรากฏว่ามีต้นไทรขนาดสูงประมาณเมตรกว่าเห็นจะได้ มันถูกปลูกเรียงเป็นแถว บริเวณริมรั้วลวดหนามของลุงผัน มีจำนวนราว 4-5 ต้นด้วยกัน แม่กับลุงผวนไม่มีใครสนใจเรื่องของลุงผันแกมากนัก จวบจนต้นไทรบริเวณแนวเขตรั้วของลุงผัน ค่อยๆเจริญเติบโตงดงามขึ้น ในช่วงเวลากลางคืน ไอ้ดำหมาของลุงผวน มันมักจะเห่าหอนตรงรั้วลวดหนาม ที่มีต้นไทรปลูกอยู่ แทบจะทุกคืนเลยก็ว่าได้ อากาศคืนนี้ค่อนข้างหนาว ในขณะที่เอิงกำลังนอนหลับสบายอยู่ใต้ผ้าห่มผืนหนา เธอรู้สึกตัวเพราะเสียงหอนเย็นเยือกของเจ้าดำ เอิงแต่นอนพลิกกายพลิกไปพลิกมา พอรู้สึกปวดฉี่ สุดท้ายแล้วเธอก็ต้องลุกออกจากผ้าห่ม มุ่งไปยังห้องน้ำในทันที เมื่อเอิงเธอทำธุระภายในห้องน้ำเสร็จ ก็เดินผ่านประตูกระจกหน้าบ้าน เพื่อกลับเข้าห้องนอนของเธอ ครั้นสายตาของเอิง มองเห็นอะไรบางอย่าง ท่ามกลางแสงไฟสลัว เสาต้นที่มีอยู่ปากทางเข้าบ้านของลุงผวน สิ่งที่เอิงเห็นทำให้เธอหยุดชะงักเพื่อมองให้ชัดเจน ก็ปรากฏว่าร่างของชายคนหนึ่ง ที่ใส่เสื้อผ้าสอมซอกขาดรุ่งดิ่ง กำลังก้มหน้าก้มตาตั้งใจกินอะไรบางอย่าง อยู่ใต้ต้นไทรริมรั้วนั้น เสียงหอนของไอ้ดำ ไม่อาจรบกวนให้แม่ของเอิญตื่นขึ้นมาได้ เพราะเอิงเธอได้ยินเสียงกลของแม่ ดังทะลุผ่านฝาผนังภายในห้อง ดังแววออกมาถึงด้านนอก แม่คงเหน็ดเหนื่อยจากงานสวน จึงทำให้เอิง ไม่อยากไปรบกวนปลุกแม่ขึ้นมาดู สิ่งที่เอิงเห็นด้วยกัน เอิงเธอคิดวกวนถึงภาพชายคนนั้น ที่เธอเห็นด้วยความรู้สึกขนลุกซู่ และแปลกประหลาดใจแบบบอกไม่ถูก ต่อมาพอได้เวลาโพล้เพล้ใกล้ค่ำ เอิงเธอมักจะสังเกตเห็นลุงผันแก่ เอาถาดใส่อะไรบางอย่าง ไปวางไว้ใต้บริเวณต้นไทรของแก ยามลมพัดนำ เอากลิ่นสิ่งนั้นโชยมาเตะที่จมูก ทำให้เหม็นคาวชวนคลื่นไส้ เพราะมันคละคลุ้งคล้ายเลือดและเนื้อสด แม่และเอิงพาไปเยี่ยมลุงผวนที่บ้านของแก เพราะเนื่องจากบ้านเราสองคน ไม่พบเห็นลุงผวนแกเอามาจากบ้านเลย เป็นเวลาเกือบ3 อาทิตย์ด้วยกัน เมื่อแม่และเอิงไปถึงซึ่งประตูบ้านของลุงผวนแกเปิดอยู่ และยังมีพี่ผิง ลูกสาวคนโตของลุงผวน ดูแลแกอยู่ภายในบ้านด้วย เข้ามาเถิดนะพกาเอิง เข้ามาด้วยสิ โน่นไงนะพ่อไม่รู้เป็นอะไร นอนสมไม่ยอมกินอะไรเลย บ่นแต่อยากกินของสดของขาว ผิงพาพ่อไปหาหมอมาแล้วหลายที่ หมอแต่ที่ก็ตรวจไม่เจอว่าพ่อเป็นโรคอะไรกันแน่ พี่ผิงพูดจบ ก็เดินนำไปที่เตียงลุงผวน ลุงผวนแกนอนอยู่ แม่ก็เรียกลุงผวนเพื่อจะได้คุยถาม พี่ผวน พี่ผวน ตกลงพี่เจ็บหรือปวดตรงไหนบ้างหรือเปล่า พอดีว่าฉันมาจากตลาด เลยซื้อพวกขนมและผลไม้มาฝาก ลุกขึ้นมากินซะหน่อยเถอะ เผื่อพี่จะได้มีเรี่ยวแรง กูไม่กิน พวกมึงจะไปไหนก็ไป และไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก ลุงผวนแกเอ่ยขึ้นทันที เมื่อแกลืมตาขึ้นมา ในตาของแกดำครับ ไหลวีแววแสงส่องประกายอย่างคนปกติ และคำพูดคำจาของแก ก็เปลี่ยนไปอย่างคนละคน ซึ่งทำเอาแม่และเอิง ถึงกับสะดุ้งโหยง ถอยหลังกูจากเตียงนอนของแก พร้อมๆปนกับความรู้สึกแปลกประหลาดใจขึ้นมา พี่ผิงเดินมากระซิบเอิงกับแม่ เพื่อชวนเราสองคนออกมาคุยกันที่แคร่หน้าบ้าน ซึ่งในขณะนั้นเอิงเอง ขนลุกชี้ตั้งเหมือนสัมผัสอะไรบางอย่าง ที่มองไม่เห็น และรู้สึกกลัวแทบไม่อยากอยู่ที่นั่นอีก นภกาว่าพ่อการแปลกๆหรือเปล่าล่ะ ไอ้ที่ว่าแปลก มันแปลกยังไงบ้างเหรอ ผิง ไหนลองพูดให้น้าฟังสิ ก็ตอนกลางวันน่ะ พ่อเอาแต่นอนอย่างเดียวเลยนะ แต่พอตกกลางคืน ตอนกลางคืนที่ทุกคนหลับกันเงียบสนิท พ่อก็จะลุกขึ้นมาเดินออกไปนอกบ้าน คืนหนึ่งผิงแอบตามรอยพ่อไป ผิงก็เห็นว่า เห็นพ่อไปนั่งกินพวกของสดของคาว ที่นผันเอาใส่ถ่านมาตั้งไว้ บริเวณใต้ต้นไทรริมรั้วลวดหนามนั่นไงนะ หรือว่าพี่ผวน จะโดนคุณไสยเข้าแล้วไหมล่ะผิง ใช่นะ ผิงก็คิดเช่นนั้น แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี พวกเอ็งคุยอะไรกัน แกก็กลับไปได้แล้วนางพกา ถ้าแกไม่อยากเดือดร้อน แกก็อย่ามายุ่งเรื่องของกู แกก็อีกคนหนึ่งนะผิง เข้าบ้านได้แล้ว และต่อไป ไม่ต้องให้ใครเข้ามาอีกนะ เสียงของลุงผวนแกพูดตะโกนออกมาจากในบ้าน เหมือนแกกำลังรู้ว่าน้าผิงกับแม่ กำลังคุยถึงเรื่องอะไรกันอยู่ น้าผิงพยักหน้าบอกให้แม่และเอิงกลับไปก่อน แม่เดินจำพวดนำหน้าเอิงกลับบ้าน โดยไม่พูดอะไรสักคำซึ่งตอนนั้นเอิงสังเกตเห็นลุงผัน แกเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านของแก และกำลังหันมองมาที่แม่ของเอิง เหมือนแกสังเกตดูอะไรบางอย่าง หลังจากที่เอิงกับแม่ กลับมาจากเยี่ยมลุงผวน แม่เอาแต่นิ่งเงียบไม่คุยอะไรกับเอิงเลย ตั้งแต่บ่ายยันถึงเวลาที่แม่เข้าห้องนอน กลัวแล้ว ฉันจะไม่ยุ่งอีกแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ เสียงนั้นดังมาจากห้องของแม่ ด้วยความเป็นห่วงแม่ เอิงจึงรีบมุ่งเข้าไปหาแม่ที่ห้อง ภายในความมืดที่ห้องนอนของแม่ เอิงแต่ส่งเสียงเรียก แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า เอิงลูก เอิงออกไป อย่าเข้ามานะลูกมันอันตราย เสียงแม่ตอบด้วยเสียงสั่นพร่า ปนเสียงสะอื้นไห้ ห้ามปรามไม่ให้เอิงเข้าไปภายในห้อง แต่ด้วยความเป็นห่วงแม่ และเราก็มีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก เอิงจึงไม่อาจฟังคำห้ามปรามของแม่ได้ ในขณะที่เอิงพยายามคลำหาสวิตช์ไฟภายในห้องของแม่เพื่อเปิดมัน แต่สายตาเอิง กลับสะดุดกับร่างหนึ่งภายในความมืด ร่างนั้น ยืนเอามือบีบคอของแม่ ซึ่งแม่เอิงกำลังดิ้นทุรนทุราย ต่อสู้เอาตัวรอดอยู่บนเตียงนอน มือของเอิงคลำเจอสวิตช์ไฟเข้าพอดี เธอกดเปิดมัน ทันทีที่แสงไฟกระพริบก่อนสว่างจ้าขึ้น ร่างเงาดำของชายสวมเสื้อผ้าซอมซอ ก็หายวับไปในทันที แม่ แม่เป็นไงบ้าง แม่ไม่เป็นไรแล้วเอิง เอิงเห็นอะไรอย่างที่แม่เห็นหรือเปล่า เห็นกับแม่ แต่สิ่งนั้น มันไม่ใช่แบบเราๆแน่นอน แม่กับเอิงนั่งเปิดสวิตช์ไฟสว่าง จวบจนรุ่งเช้า แม่บอกเอิงให้รีบไปแต่งตัว จะได้ออกไปข้างนอกบ้านกัน ขณะเอิงขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยมีแม่นั่งซ้อนท้าย พอเลยทางบ้านของลุงผวนไป จนขึ้นบนถนนใหญ่ แม่กระซิบบอกเอิงทันทีว่า รีบขับไปที่วัด เอิงรู้ได้ทันที โดยไม่ต้องพูดรายละเอียดอะไรไปมากกว่านี้ นอกจากรีบบิดคันเร่งของรถ ไปให้ถึงวัดโดยเร็ว เมื่อไปถึงวัด แม่ก็ถามหาลุงตา ที่อยู่จำวัดใกล้บ้านมาเนิ่นนาน เมื่อแม่และเอิงได้เจอกับหลวงตา แม่กับเอิงก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน กับแม่และลุงผวนให้หลวงตาฟัง หลวงตาท่านบอกว่า ท่านเป็นพระศึกษาแต่เรื่องธรรมะ กับเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าแค่นั้น ส่วนเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ท่านไม่สามารถแก้ไขมันได้ แต่เมื่อหลวงตาท่านพูดจบ สีหน้าของแม่และเอิง รู้สึกสิ้นหวังลง ทำให้ท่านเอ่ยขึ้นว่า ถึงอาตมาจะช่วยโยมไม่ได้ แต่อาตมา พอจะแนะนำโยมให้ได้นะ เอิงและแม่รู้สึกมีความหวังขึ้นมาทันที หลังจากหลวงตาท่านเอ่ยขึ้น และท่านแนะนำให้แม่และเอิง ไปหาหมอไสยเวทท่านหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเรามากนัก เอิงขับรถพาแม่ไป และถามชาวบ้านแถวนั้นว่า มาหาอาจารย์ปลื้ม ก็มีชาวบ้านแถวนั้น ชี้แนะจนเข้าไปถึงบ้านอาจารย์ปลื้ม หมอไสยเวทคนดังกล่าว เมื่อไปถึง ก็พบกับหมอไสยเวทท่านพอดี เดือดร้อนเรื่องอะไรมาเหรอ แต่ถ้าให้ข้าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ข้าไม่ทำให้หรอกนะ เว้นแต่มาขอให้ข้าช่วยแก้คุณไสย มนต์ดำ ที่ถูกคนอื่นเขาทำให้เดือดร้อนแค่นั้น ข้าถึงจะรับทำให้ อาจารย์ปื้มท่านเอ่ยขึ้น แม่เริ่มเล่ารายละเอียดต่างๆให้อาจารย์ปื้มฟัง โดยที่เอิงช่วยเล่าเสริมบางส่วน ที่เอิงพบเจอมากับตัวเองด้วย และบอกกับอาจารย์ปื้มไปว่า หลวงตาที่วัดท่านแนะนำให้เอิงกับแม่มาหาท่านที่นี่ เมื่ออาจารย์ปื้มท่านทราบเช่นนั้น ท่านก็จัดเตรียมอุปกรณ์ สำหรับทำพิธี และมีลูกศิษย์หนุ่มของท่านคนหนึ่งติดตามท่านมาที่บ้านด้วย พอเอิงและแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบ้านลุงพวน อาจารย์ปื้มที่ท่านให้ลูกศิษย์หนุ่ม ขับรถเก๋งตามมา ท่านบอกว่าให้หยุดรถที่บ้านของลุงพวน เพราะท่านจะทำพิธีที่บ้านของลุงพวน อาจารย์ปื้มบอกว่าต้นเหตุทั้งหมด ต้องแก้ที่บ้านลุงพวน เมื่อพี่ผิงทราบเรื่องจากแม่และเอิง พี่ผิงดูท่าดีใจมาก จึงให้ความร่วมมืออย่างรุกลี้ลุกลน ระหว่างอาจารย์ปื้มท่านกำลังวางสิ่งของ ที่ทำพิธีลงบนแคร่หน้าบ้าน ก็มีเสียงลุงผวนดังตวาดขึ้นมาว่า พวกมึงจะกล้าลองดีกับกูใช่ไหม งั้นเข้ามา อาจารย์ปื้มท่านได้ยินเช่นนั้น ท่านก็ร่ายเวทมนต์คาถาบางอย่าง พร้อมกับเดินตรงไปที่เตียงนอนของลุงผวน เอิงเห็นอาจารย์ปลื้ม ใช้มีดลักษณะแปลก และยังมียันอักขระบางอย่าง ซึ่งมีเชือกด้ายผูกเต็มไปที่ด้ามของมีดอาจารย์ปลื้ม อาจารย์ปลื้มใช้มีดนั้น จี้ลงตรงศีรษะของลุงผวน พร้อมกับร่ายเวทและค่อยๆเอามีด ไล่ไปจนถึงปลายเท้าของลุงผวน ระหว่างนั้นซึ่งเป็นเวลาโพล้เพล้ มีลมพัดเอากิ่งไม้เสียดสีกัน ดังสนั่นเอียดอัด และมีเสียงบางอย่างร้องโหยหวนขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด ลุงผวนจากสภาพแววตาแข็งทื่อดำคลับ ที่แสดงอาการท่าทางเอาเรื่องแก่ ก็นิ่งสงบลง อาจารย์ปื้มยังคงร่ายคาถาต่อไป จวบจนลุงผวน แกได้สติลืมตาขึ้นมา แกหันซ้ายหันขวา และคำแรกที่แกเอ่ยขึ้นก็คือ เกิดอะไรขึ้นปะกา พิงเกิดอะไรขึ้นกับพ่อเหรอ เราทำไมพ่อไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกขึ้นเลย เอ็งพักเสียก่อนเถอะ เดี๋ยวทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว อาจารย์ปื้มตอบลุงผวน แล้วท่านสั่งลูกศิษย์หนุ่ม ให้เอาจอบเดินตามท่าน ไปขุดอะไรบางอย่างตรงรั้วลวดหนาม ใต้ต้นไทรของลุงผัน เมื่อพิธีกรรมช่วงค่ำจบสิ้น แม่กับเอิง ยังไม่กล้ากลับบ้าน แต่อาจารย์ปื้ม ท่านได้ทำพิธีไล่สิ่งชั่วร้าย และลงอักขระยันต์เพื่อป้องกันมนต์ดำต่างๆเอาไว้ที่บ้านของเอิงเอง และบ้านของลุงผวน อาจารย์ปื้มท่านทำพิธีกรรมเสร็จ ในขณะที่ท่าน ขอตัวกลับท่านได้บอกกับพวกเราว่า หอผ้าคุณไสยมนต์ดำที่ ข้าจะเอากลับไปเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ ที่ถูกเลี้ยงบังคับให้ทำบาปกรรม ส่วนวิญญาณเหล่านั้น เมื่อข้าปลดปล่อยไปแล้ว เขาจะไปไหนก็แล้วแต่เวรกรรมของเขา แม่และพิงเตรียมเงินเพื่อจะมอบให้เป็นสินค่าตอบแทนน้ำใจ ที่อาจารย์ปลื้มท่านมาช่วยพวกเรา ที่อาจารย์ปลื้มท่านได้มาช่วยพวกเราเอาไว้ แต่ท่านกลับปฏิเสธ และบอกกับพวกเราว่า ข้าไม่รับเงินหรอกนะ พวกเอ็งเก็บไว้ทำบุญ สร้างกุศลเถอะ เพราะข้าเองก็ช่วยเพื่อให้ทุกคน พ้นจากทุกอำนาจมืด ที่มองไม่เห็นก็แค่นั้น พวกเรายกมือไหว้ขอบคุณอาจารย์ปลื้มท่าน ด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจของท่าน คืนนั้นพวกเรานอนรวมกันอยู่ที่บ้านของลุงผวน และเวลาต่อมาอาการของลุงผวน ก็กลับมาทานอาหารได้เช่นเดิม และดีขึ้นเรื่อยๆจนเป็นปกติ ส่วนสิ่งที่เปลี่ยนไปก็เห็นที่จะเป็นลุงผันแกนั่นแหละ เพราะแกดูเหมือนจะเป็นคนปั้มๆเป๋อๆและขายแกหวาดผวาอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้